ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะมา Update ถนนสี่เลนใต้สะพานอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าคลิปที่แล้ว ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่ามีฝนตก บ่าวสมบัติก็เลยมา Update อีกรอบหนึ่งครับเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้ชมกันชัดๆนะครับว่า ถนนสี่เลนใต้สะพานเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จุดเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับจาก ถนนสองหนึ่งสองที่เขาทำไปบางส่วนแล้วก็มีนะครับที่ เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับทำก่อนหน้า โครงการ ก่อสร้างสะพานไทยลาวนะครับเขาทำมานานแล้วนะครับ ทางซ้ายทางขวาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะทำต่อจากโครงการนี้นะครับท่านผู้ชมสองข้างถนน เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ยัง เพิ่งจะเริ่มงานนะครับเขาเพิ่งจะมาเกตมาเกี่ยนะครับ ปรับต้นไม้ต้นอะไรออกก็ เกลี้ยงแล้วครับท่านผู้ชมแต่ก่อนก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้อยู่นะแต่มาบัดนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมอุโมงค์ต้นไม้ก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสะพานถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้นไม้ ปกคลุมนะครับ บัดนี้ไม่มีแล้วต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆสองข้าง สะพานไม่มีนะครับพี่น้อง เอาภาพ บรรยากาศดีๆมาฝากท่านผู้ชมจะได้ชมกันได้ชัดนะครับพี่น้องครับ สองข้างทางก็แต่ก่อนก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับท่านผู้ชมมาบัดนี้ก็เหลือแต่ตำนานนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็เป็นไปตาม ที่เขาจะทำมานะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเอาออกนะครับต้นไม้สองข้างถนนนะครับไม่งั้นก็ทำถนนสี่เลนไม่ได้นะครับพี่น้อง นี้เขาก็ปรับเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยทั้งหญ้าทั้งอะไรเอาออกไปหมดแล้วครับ ก็อีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะมาลงหินลูกรังนะครับพี่น้อง บนถนนเส้นทางสองหนึ่งสอง อันนี้ก็จะมุ่งหน้าไปโน้นนะครับท่านผู้ชมหอคำนะครับก็ยังมีต้นไม้บางต้นอยู่นะครับแต่ว่ามันติดเสาไฟเขาก็ยังยังไม่เอาออกแต่เขาก็ออกหมดนะครับที่มัน อยู่ในเขตพื้นที่ที่จะก่อสร้างเขาก็ออกหมดเลยนะครับ แต่ที่ยังไม่ออกที่มองเห็นก็เป็นมันติดเสาไฟอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาออกนะครับ เอาภาพบรรยากาศอากาศดีๆวันนี้นะครับก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ เมื่อคืนนี้ก็บอกว่ามีฝนตกอยู่นะเมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่แต่ก็ตกในจังหวัดจังหวัดบึงกาฬแท้ๆก็ตกเรียนปะแปะปะแปะนะครับแต่ว่าข้างนอก ก็ตกนะครับข้างนอกชานเมืองออกไปฝนก็ตกอยู่ นะครับ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยฝนจะตกหนักเขาว่าอย่างนี้นะประมาณนั้น สองสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับคอยดูจะเป็นยังไงเป็นไปตามพยากรณ์อากาศไหมนะครับ ภาพล่าสุดนะครับวันนี้เขาก็เคลียร์พื้นที่ ถางหญ้าเอาหญ้าเอาอะไรนะครับออกไปหมดแล้วนะครับต้นไม้ต้นอะไร ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะไปต่อโน่นนะครับต่อไปต่อที่ พอเสร็จก็จะต้องต่อกับโครงการที่เขาทำไปแล้วนะครับไป บึงกาฬหอคำเมื่อนะครับท่านผู้ชมเขาก็ โครงการที่ทำไปก่อนนะเขาก็ ทำ ปรับดินปรับอะไรก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะลงยางนะครับพี่น้อง อีกหน่อยก็คงจะลงยาง หรือจะรอลงยางพร้อมกันไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าคนละสัญญาคงไม่นะครับยังไงก็ตัวขายตัวมันก่อนนะครับใครช้าก็โดนปรับใครไม่ ทำเสร็จก่อนก็เบิกตังค์เรื่องอะไรจะมารอนะครับพี่น้อง ถนนใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพี่น้อง พื้นที่แถบนี้ ดินมีราคาครับอีกหน่อยเขาบอกว่าถ้าสะพานสนามบินเสร็จเนี่ยแบบพื้นที่แถบนี้จะเป็นปรับเป็น พื้นที่เศรษฐกิจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นเขาพูดอย่างนี้นะ คนมาซื้อที่ซื้อทางกันเยอะแยะนะครับ เขาก็ชวนบ่าวสมบัติไปซื้ออยู่แต่ว่าบ่าวสมบัติไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้ซื้อ <laughs> นะครับ ใครมีตังค์ก็ซื้อไว้เลยครับท่านผู้ชมเป็นเงินเป็นทองเลยดินราคาแพงด้วย นะครับพี่น้อง บ่าวสมบัติก็อยากเห็นแต่คนอื่นเขาซื้อนะครับ บ่าวสมบัติก็ คงไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อนะครับท่านผู้ชมราคาแพงด้วยแถบนี้นะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นายทุนมาซื้อตุนเอาไว้นะครับทีนี้จะไปซื้อกับนายทุนเงินเยอะๆจะไปซื้อได้ยังไง นะครับ ทำเลทองครับท่านผู้ชมแถบนี้สะพาน สนามบินนะครับ โอ้เจริญรุ่งเรืองใหญ่เลยครับจังหวัดบึงกาฬเรา จากหน่อยอีกหน่อยโน้นนะครับก็ พังโคนบึงกาฬก็จะสี่เลนหมดนะครับท่านผู้ชมจากสามแยกพังโคนเลยสี่เลนเลี้ยวซ้าย คงจะเขียนป้ายใหญ่ๆเอาไว้นะครับเวียดนาม บึงกาฬ บึงกาฬไปบึงกาฬ ไปปากซันแล้วก็ไปเวียดนามตัวหนังสือขนาดใหญ่เลี้ยวซ้ายเห็นเลยนะครับป้าย โน่นนะครับปากทางก็อยู่ พังโคนเลยนะครับเลี้ยวซ้ายก็เข้า จุดเริ่มต้นคงจะอยู่ที่พังโคนนู่นนะครับท่านผู้ชมแต่ใครจะไป ปากซันบึงกาฬไปเวียดนาม นะครับ นี่ก็ภาพล่าสุดครับท่านผู้ชมเคลียร์พื้นที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะลงหินลงรังนะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็เอาออกหมดนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าติดเสาไฟติดอะไรอยู่ก็เลยยังไม่เอาออกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ